ใครฆ่าพ่อกับแม่น้องแป้ง อ่า เดี๋ยวมันจะมีปมต่อไปเรื่อยๆนะครับ รอดูนะครับผม ไม่อยากเหมือนกันครับ แต่ว่าปีหน้าก็รอดูนะครับ เกมล่าทรชนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ครับ
หมดแล้ว <laughs> จ่ายไม่ทัน
หายไม่ทันจ้า
อยากกินอะไร อันนี้คืออะไร
สลัดไก่เทริยากิ
สลัดปลาแซลมอน
คือตั้งใจจะถ่ายให้แหละ
ไก่สเต๊ะ
แต่ว่า ก็แค่ต้องยอมรับครับว่าเราท้อเราเหนื่อย แต่ว่าอย่ายอมแพ้ เพราะฉะนั้น ตั้ง mindset ใหม่ว่าเราจะมีชีวิตต่อไป และจะทำสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าให้ดีที่สุดนะครับ ภาษาเหนือวันละคำ วันนี้เสนอคำว่าจะไปไป จะไปไปเนอะแปลว่า อย่าไปนะ จะไปไปเนอะ ลองพูดสิ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนเรียกชื่อผมผิดนะครับ ชื่อจริงๆผมนะครับ ชื่อหมากปริญครับ เป็นคำควบกล้ำนะครับ ผมไม่ใช่หมากปะรินนะครับไปแล้วครับ จบการพูดคุยเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย เจอกันในละครนะจ๊ะ บ๊ายบายเมื่อบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว